สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้เรามีตำนานหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง นั่นก็คือประวัติและตำนานของแม่น้ำสาย ที่เป็นแม่น้ำที่อยู่ระหว่างชายแดนไทยพม่านั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟัง แม่น้ำสายไม่เพียงแต่จะเป็นเส้นแบ่งระหว่างสองประเทศ ไทยพม่า ยังเป็นแหล่งของเรื่องราวลึกลับและตำนานที่น่าสนใจมากมาย แม่น้ำสายมีต้นกำเนิดจากภูเขาที่สูงและป่าทึบมาจากประเทศพม่า แล้วไหลผ่านเข้าสู่เขตแดนประเทศไทยหรือชายแดนประเทศไทย ทำให้กลายเป็นเส้นแบ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง นอกจากความสำคัญทางภูมิศาสตร์แล้ว ยังมีตำนานเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับเรื่องแม่น้ำสายนี้ หนึ่งในตำนานที่น่าสนใจก็คือเรื่องราวของนางเงือกทองคำ ว่ากันว่าในอดีตมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่สาย มักจะเห็นเงือกทองคำออกมาปรากฏตัวในคืนเดือนเพ็ญ เงือกทองคำนี้จะร้องเพลงเพราะพริ้ง เพราะไพเราะจนน่าหลงไหล และนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่ได้พบเห็น แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่เปิดเผยเรื่องราวนี้กับใคร ไม่เช่นนั้นโชคลาภจะหายไปและอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับถ้ำลึกลับใต้แม่น้ำที่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ภายในถ้ำนี้ แต่การเข้าไปถึงถ้ำไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะทางเข้าถ้ำนั้นจะเปิดและปรากฏให้เห็นเฉพาะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสว่างสวยงามเท่านั้น และมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถหาทางเข้าถ้ำนี้ได้สำเร็จ แม่น้ำสายยังเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่มีพลังงานอันลึกลับ เชื่อกันว่ามีวิญญาณของนักรบ และชาวบ้านที่เสียชีวิตในสงครามสมัยโบราณ ยังคงหวนวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ บางคนเล่าว่าในคืนที่เงียบสงัด จะได้ยินเสียงกลองรบ และเสียงร้องไห้ของวิญญาณเหล่านั้น นอกจากตำนานแล้ว แม่น้ำสายยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย นักท่องเที่ยวสามารถมาร่องเรือชมธรรมชาติที่สวยงาม และสัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบของแม่น้ำสาย หรือแม้กระทั่งลองเสี่ยงดวงเข้ามาค้นหาถ้ำลึกลับตามตำนานกันดูก็ได้ ถ้าคุณมีโอกาสได้มาเยือนแม่น้ำสาย อย่าลืมมาสำรวจและสัมผัสกับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ลึกลับ หากท่านผู้ฟังสนใจและชื่นชอบเรื่องราวที่ลึกลับ จะมาค้นหาเรื่องราวลึกลับแบบนี้ที่แม่น้ำสายด้วยตนเองก็ได้นะคะ ใครจะรู้คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้พบเห็นนางเงือกทองคำหรือค้นพบสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ถ้ำอันลึกลับก็เป็นไปได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ หากชื่นชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร เรื่องราวลึกลับ น่าสนใจอื่นๆอีกในคลิปถัดไป สุดท้ายนี้เรามีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน เป็นก้อนหินมหัศจรรย์ หรือก้อนบลูซัฟไฟร์จากประเทศพม่า ก้อนนี้สามารถใช้ดึงดูดพลังงานลบออกจากร่างกาย เวลาคุณก่อนนอน คุณเอาก้อนนี้ค่ะ ไปกำและอธิษฐานจิตไว้นะคะ ทำแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะคะ จะช่วยดึงดูดพลังงานลบออกจากร่างกายคุณนะคะ พลอยพม่าแท้ บลูซัฟไฟร์ เกรดใช้พลังงาน ราคาเพียง 499 บาท หากท่านชื่นชอบ หรืออยากทดลองใช้ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ หรือสแกน QR Code ทัก LINE แอด หรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ครูปุ๊กศิริรัตน์ ไอเดียอาชีพทำเงิน 10 ล้านสร้างได้โดยตัวคุณเองแค่รู้วิธีการ สวัสดีค่ะ